สวัสดีครับผมทุกคนทุกท่านครับ วันนี้มาพบกันเหมือนเดิมเช่นเคยครับผมกับท้องไร่ท้องนา กับประเด็นในนาข้าวที่หลายคนหลายท่านนั้น ก็อาจจะพบเจอทั้งเป็นปัญหาทั้งเป็นข้อดี นะครับผมหลายรุ่นหลายสายพันธุ์ข้าว หลายฤดูกาลที่พบเจอแตกต่างกันไปนะครับ วันนี้ผมอยู่กับแปลง 983 ที่อัปเดตให้ทุกคนทุกท่านดูนะครับ ผมก็เมื่อวานนี้ทำการฉีดพ่นสาร ป้องกันกำจัดรอบสุดท้ายไปแล้วนะครับ รอบสุดท้ายก็ ใส่ถ้าเป็นเชื้อราก็อะโมเล่นะครับผมก็ใส่อะโมเล่ไปใส่ ปุ๋ยเกล็ดไปนะครับผมปุ๋ยเกล็ดก็ที่ผมฉีดก็เป็น 14 14 21 นะครับ พอดี หาปุ๋ยสูตรประเภทนี้อยู่นะฮะก็จะ ใส่ไปเพื่อป้องกันในเรื่องของปัญหาข้าวใบแดงนะครับผมก็น้อยนะครับผมทีนี้ แปลงนี้เติมซิงค์เข้าไปด้วยนะครับผม เติมซิงค์เพื่อที่จะลดปัญหาเรื่องของข้าวไปปลายใบแดงนะครับผม ตัวอีกตัวหนึ่งก็เป็นยาหนอนครับผมยาหนอนก็เป็นตัวนี้ใส่เวตาโก้ครับผมยาหนอนใส่เวตาโกไปเวตาโกบวกอิมาเมกตินนะครับผมแล้วก็ยาเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับผมคือไพมิโตซีนนะใส่ไปเพื่อป้องกันนะครับผมข้าวพันธุ์นี้เป็นต้นอ่อนนิ่มนะฮะก็จะป้องกันในเรื่องของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลไปในตัวนะครับผมแล้วก็ สารเชื้อรานะครับผมก็อย่างที่บอกไปก็คือใส่อะโมเล่ไปนะครับผมก็แค่นี้นะครับผมปิดจ็อบแล้วนะฮะสำหรับการฉีดพ่นสารแปลงนี้นะครับผมก็รอ อีกไม่ถึงเดือนนะครับผมข้าวเราก็จะได้ทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับผมก็จะเห็นในเรื่องของ รวงนะครับผมที่เริ่มโค้งงวยนะครับผมจะให้เห็นอย่างหนึ่งก็คือแปลงที่ผมเน้นก็คือจะไม่ให้มันมีปัญหาในเรื่องของใบแดงนะครับเห็นไหมครับว่าข้าวที่ดูแลนะครับผมเนี่ย ปัญหาใบแดงน้อยมากนะครับผมก็คือผมก็เลี้ยงในส่วนของอะมิโนกรดอะมิโนมาตั้งแต่ช่วงเล็กนะครับผมก็ใส่อิสไบออนมาตั้งแต่เล็กนะฮะแล้วก็มา ช่วงที่ข้าวท้องก็เสริมซิงค์เข้าไปด้วยนะครับผมแล้วก็สารที่ขาดไม่ได้เลยตัวหนึ่งเลยคือปุ๋ยเกล็ดนะครับผมที่ผมบอกว่าผมใส่ประจำนะครับผมก็ถ้าใครติดตามรับฟังอยู่เรื่อยๆมานะครับผมก็จะรู้ว่า ใส่อะไรไปบ้างเนาะนะครับผมก็คือจะบอกหมดอยู่แล้วนะฮะทีนี้ก็แปลงนี้ก็จะเห็นว่าข้าวนั้นค่อนข้างดูภายนอกก็อุดมสมบูรณ์ทีนี้ข้าว83เนี่ย มันจะโชว์ไม่เหมือน61แล้วก็ไม่เหมือน89นะครับ รวงเนี่ยก็คือความหนาตาความถี่ก็ถี่ก็หนาเหมือนกันนะครับแต่ในเรื่องของ การโชว์ใบภาพรวมนะครับผมเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับ มันจะไม่โชว์แบบขาวสวยสะอาดเหมือน89นะความรู้สึกผมนะครับผมเดี๋ยวรอดูตอนเก็บเกี่ยวก็แล้วกันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงเนาะแต่ว่าถ้า ลักษณะของเม็ดลักษณะของเนื้อลักษณะของระแงะต่างๆนะครับผมมีความใกล้เคียงกันค่อนข้างสูงนะฮะแล้วก็ลำต้นอ่อนนิ่มนะครับผมช่วงนี้ลมแรงนะครับผมก็บอกเตือนทุกคนทุกท่านก็แล้วกันนะครับผมในเรื่องของปัญหาข้าวใบแดงนะครับผมที่อาจจะเกิดจากในการสูญเสียพวกโพแทสเซียมแล้วก็ผลสูญเสียพวกฟอสฟอรัสทำให้ปลายใบแดงแล้วก็เกิดการซ้ำของเชื้อโรคเชื้อราต่างๆมีโอกาสเป็นไปได้นะครับผมเนาะก็ปุ๋ยเกล็ดช่วยได้นะครับผมก็คือเรื่องของส่วนของโพแทสเซียมที่เราขาดไปในแบบฉับพลันเนื่องจากว่าเกิดการโยกของลมแล้วเกิดการเซลล์แตกอะไรต่างๆนะครับผมมันก็เกิดการเสียหายได้เนาะนะครับผมก็คือปุ๋ยเกล็ดเราช่วยได้นะครับผมแล้วก็บวกไปกับเชื้อราบวกไปกับหนอนได้เลยนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องมาเสียเวลาหลายครั้งนะครับผมแต่หลักการผสมสารก็ผมได้ทำคลิปไปนะครับผมก็ สะดวกก็เลื่อนเข้าไปในหน้าหลักนะฮะแล้วก็เลื่อนดูได้นะครับผมหลักการผสมสารที่ผมบอกไว้ว่า ยาประเภทไหนควรใส่ก่อนยาประเภทไหนควรใส่หลังนะครับผมยาประเภทไหนใส่ร่วมกันไม่ได้นะครับผมเป็นพิษต่อกันนะครับผมก็สามารถเลื่อนดูได้นะครับผมวันนี้ก็เลยเอาแปลงข้าว83นะครับผมมาบอกต่อกันนะครับผมท่านใดที่กำลังหว่านตอนนี้นะฮะ ท่านใดที่กำลังหว่านตอนนี้นะฮะเน้นย้ำไว้ว่านะฮะเน้นย้ำไว้ว่าช่วงปลายเดือนที่เราจะเก็บเกี่ยวผลผลิตก็คือประมาณกุมภาเนาะกุมภามีนาเนี่ยบางคนบางท่านเกี่ยวนะครับผมช่วงนั้นเป็นช่วงที่เป็นฤดูการระบาดของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลดังนั้นปีนี้นะครับผมเนาะ เตรียมรับมือไว้ด้วยนะครับผมเตรียมรับมือไว้ด้วยคือบอกเป็นระยะไกลๆเลยนะครับผมว่าปีนี้อาจจะมีการระบาดของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเพราะว่าอากาศมันจะเย็นถ้าดูจากข่าวอุตุเนาะครับเนาะก็จะอุณหภูมิบ้านเราก็จะถือว่าเย็นนานนะครับผมไล่ ภาคกลางนะฮะก็จะเฉลี่ยอยู่ประมาณ 17 18 องศานะครับผมบวกทั้งกลางวันกลางคืนนะครับผมค่าเฉลี่ยแล้วก็ยาวไปถึงช่วง กลางมกราหรืออาจจะปลายๆด้วยซ้ำนะครับผมอันนี้คือข่าวจากกรมอุตุ นะครับผมส่วนต่างจังหวัดนะครับผมก็จะ ยาวนานหน่อยนะครับผมก็อุณหภูมิก็จะต่ำหน่อยนะครับผม 15-16 องศาซึ่งก็เป็นอุณหภูมิที่ สบายตัวเนาะนะครับผม บ้านเรานี่สบายตัวเลยแต่ถ้าเป็นพืชผักพืชพวกข้าวพวกอะไรเงี้ยนะครับผมก็อาจจะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าการเจริญเติบโตมันจะหยุดชะงักไปนะครับผมแต่มันก็มีวิธีรับมือทั้งนั้นแหละฮะไม่มีข้อเสียหรอกนะครับผมถ้าเรารู้จักวิธีการรับมือในเรื่องของใครที่ทำผักก็จะเป็นข้อดีด้วยซ้ำไปนะครับผมก็เลยวันนี้นะครับผมเอามาอัปเดตแจ้งข่าวบอกต่อกันนะครับผมว่าถ้าใครเจอปัญหาอื่นใดนะครับผมก็สามารถที่จะเอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้พูดคุยซึ่งกันและกันได้นะครับผมเนาะสำหรับท้องไร่ท้องนาปัญหาที่หลายคนหลายท่านเจอและก็ไม่รู้จะรับมือยังไงนะครับผมเอามาแชร์ประสบการณ์เอามาบอกต่อเล่ากล่าวกันได้นะครับผมเพื่อเป็นแนวทางในการดูแลรักษาข้าวเราต่อไปนะครับผมเนาะสำหรับผมเองมหาแหม่งวันนี้ก็คงจะเอาประเด็นสั้นๆนะครับผมมาอัปเดตบอกต่อกันกับพ่อพี่น้องเราทุกคนทุกท่านก็แล้วกันนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการทำไร่ทำนาครับผม วันนี้ฝากไว้กับประเด็นแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมวันหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ